ชีวิตเราจะไม่ถึงทางตัน ถ้าเราไม่ยอมให้มันตันนะคะ ถ้าเรารักตัวเองจริงๆ เราต้องรู้วิธีดึงศักยภาพสูงสุดเราขึ้นมา พอได้ยินคำนี้ทุกคนนึกในใจ เราต้องรวยใช่ไหมคะ <laughs> ครูไม่เข้าใจเวลาครูกับหลายๆคนนะ เขาชอบคิดว่าการที่ เวลาพูดถึงการพัฒนาตัวเองเนี่ย เขาจะคิดถึงว่า อ๋อประมาณแบบอายุน้อย100 ล้านใช่ไหมหนูต้องมีไอ้นั่นมีไอ้นี่ใช่ไหมหนูต้องมีไม่ใช่ อันนั้นคือส่วนของการทะเยอทะยาน จริงๆการพัฒนาตัวเองมันต้องพัฒนาหลายๆด้าน มันต้องพัฒนาทั้งคุณภาพชีวิต แล้วคุณภาพชีวิตก็ไม่ได้แปลว่ารวยพ่อ <laughs> ครูไม่รู้นะครูไม่รู้ว่าคุณมองโลกในแง่ร้ายหรือเปล่านะครูรู้สึกว่าสังคมไทยเราเป็นแบบนี้เวลาครูคุยกับหลายๆคนนะ พอพูดว่าพัฒนาตัวเองอ๋อ แบบอะไรอะต้องมีไอ้นั่นก่อน40ก่อนต้องรู้ไอ้นี่ก่อน30ต้องรวยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบพอบอกว่า ประสบความสำเร็จก็จะเป็นเรื่องเงินคุณภาพชีวิตก็จะเป็นเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็รู้สึกว่าการมีชีวิตที่ดีคือการมีชีวิตที่หรูดูแพงขอให้ลบเอากระดานดำลบอันนี้ออกไปก่อนนะคะเพราะว่า ครูเข้าใจสังคมไทยเราเป็นแบบนี้จริงๆค่ะสังคมที่ดีคืออะไรพอเราอยากให้ลูกมีสังคมที่ดีอยากให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีคือเอาไงเอาลูกไปเรียนโรงเรียนแพงๆไปอยู่ท่ามกลางคนที่ใช้ตังค์เยอะๆจะได้หาเงินให้เหนื่อยให้ลูกใช้กันให้มันไปเลยนะ <laughs> หาเรื่องอีกแล้วเอาเป็นว่าอย่างนี้ค่ะ การที่เราจะมีพลังชีวิตได้นั้นนะมันมีประกอบหลายอย่างมากเราจะต้องมี power แล้ว power เนี่ยตรงเนี้ยไม่ใช่ power ก้าวร้าวด้วย บางคนเนี่ยมาเรียนสมาธิจองเวลาเรียนสมาธิกับครูเรียนสมาธิเรียนออกกำลังกายเดี๋ยวครูจะมีแบบว่าให้ คำปรึกษาในหลายๆทิศทางเห็นไหมคุณภาพชีวิตที่ดีคืออะไรในมุมมองของครูนะถ้าเห็นด้วยแล้วค่อยจองมาไม่เห็นด้วยไม่ต้องจองมานะถ้าบอกว่าหนูอยากมีร้อยล้านพันล้านไปที่อื่นไปคุยกับคนอื่นไม่ใช่ครูของครูนี่คืออย่างนี้กินอิ่มนอนหลับสุขภาพดีหายใจลึกผ่อนคลายมีสมาธิแล้วก็ มีความสุขในแบบจะมีชีวิตที่ร่มเย็นผาสุก อาจจะไม่มีพันล้านนะแต่ว่ามีชีวิตที่ดีออกมาจากหลุมดำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆการจะออกมาจากหลุมดำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่า ทำสมาธิบางคนเนี่ยเรียนสมาธิแล้วก็ฝึก บางทีครูเจอคนที่ฝึกสมาธิแล้วมาจองเวลามาเรียนสมาธิแล้วครูงงมากเลยว่าคุณต้องการอะไรคือเขาเข้าใจอะไรผิดบางอย่างเขาบอกว่าอยากจะได้ขั้นนั้นขั้นนี้หนูอยากจะไม่มาเกิดอีกแล้วหนูอยากจะนิพพานเดี๋ยวก่อน ใจเย็นลูกเอาทีละอย่างนะคะเอาทีละอย่างเอ็งนิ่งให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวนิพพานเดี๋ยวค่อยว่ากันมันเป็นอีกขั้นนึงอ่ะเหมือนหนูยังไม่เข้าอนุบาลเลยหนูบอกว่าหนูจะ พูดไปถึงปริญญาโทแล้วอ่ะนึกออกไหมคะ หนูต้องเริ่มต้นให้ถูกต้องก่อนว่าเข้าใจสมาธิให้เข้าอย่างถ่องแท้ก่อนว่าสมาธิคืออะไร การฝึกสมาธิเนี่ยไม่ใช่ฝึกเพื่อให้เราเป็นเลิศ ไม่ใช่ว่าบางคนบอกว่าครูเราต้องฝึกถึงขั้นนั้นขั้นนี้หรือเปล่า ต้องเพ่งเห็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่เปล่า จริงๆมันแค่การที่เราเนี่ยหยุดอยู่กับตัวเองได้แค่นี้ก็เป็นเรื่องยากสำหรับคนสมัยนี้แล้วนะ คนที่มีสิ่งกระตุ้นสิ่งเร้ามีมือถือมี Social Media อะไรเข้ามาเยอะแยะเนี่ยการที่จะอยู่กับตัวเองนิ่งๆอะก็ยากแล้วเอาอย่างนี้ให้รอดเสียก่อน เหมือนบางคนบอกว่าอยากจะเป็นคนมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบอยากจะมีชีวิตที่มีคุณภาพพูดตรงๆนะหนูเป็นคนธรรมดาให้ได้ก่อนเถอะ เพราะคนธรรมดาหมายความว่าไง ordinary คือถ้าหนูสามารถ accept ตัวเองยอมรับตัวเองที่เป็น ordinary ได้นั่นน่ะคือสุขภาพจิตหนูดีค่ะหนูต้องเป็นคนธรรมดาได้โดยไม่เดือดเนื้อร้อนใจก่อน หมายความว่าไง คนที่เป็นสุขภาพจิตแย่มากๆ ที่เป็นโรคซึมเศร้า โรคประสาทวิตกกังวล เป็นโรคแบบ panic เป็นอะไรเงี้ย คือคนที่เขาไม่โอเคกับการเป็น ordinary ไม่โอเคกับการเป็นคนธรรมดา คือฉันเนี่ยต้องเหนือธรรมดา ฉันเนี่ยต้องเก่งกว่าคนอื่น คนอย่างเงี้ยน่าเป็นห่วงที่สุด มักจะเป็นโรคจิตโรคประสาทมากที่สุดเลยนะ จากประสบการณ์ส่วนตัวครูนะ ที่ทำงานกับคนเหล่าเนี้ย ฝึกสมาธิก็ต้องไม่ธรรมดา ถ้ามีคนบอกเราว่าเขานั่งได้ครึ่งชั่วโมง ฉันจะต้องนั่งชั่วโมงหนึ่งเกทับอีนั่น <laughs> อันนี้เรื่องจริงครูไม่ได้พูดเล่น แล้วพอไอ้คนนี้เขาบอกว่ามันนั่งได้ชั่วโมง ฉันจะนั่งชั่วโมงครึ่ง ถ้าเขาบอกเขานั่งได้2ชั่วโมง ฉันนั่ง4ชั่วโมง เพื่อ เพราะเราอะอยู่ในโลกที่แบบเรารู้สึกว่าฉัน ordinary ไม่ได้ ฉันธรรมดาไม่ได้ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เราไม่มีความสุข พอเราคนมาฝึกสมาธิต้องการความเป็นเลิศ ต้องการนั่งให้ได้นานๆ ต้องการให้เห็นโน่นเห็นนี่ไม่ใช่นะคะ เวลาอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีก็ต้องการมี100 ล้าน ต้องการมีโน่นมีนั่นมีนี่เพื่อที่จะได้แบบว่าบอกกับใครๆว่าฉันประสบความสำเร็จ เรายังไม่รู้เลยความสำเร็จคืออะไรอะนะคะ เป้าหมายในชีวิตนะเราจะต้องแบบใหญ่โตมากนะคะ จริงๆไม่ใช่เลย เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะสตาร์ตตัวก่อนที่จะไปที่ไหนจะพุ่งตัวไปที่ไหนเราต้องไปยืนตรงเส้นจุดสตาร์ตก่อน แล้วจุดสตาร์ตเราต้องสตาร์ตให้ถูกนะ ถ้าเราสตาร์ตไม่ถูกเนี่ยเราบ้าตาย คนหลายคนน่ะสตาร์ตไม่ถูกและมีเป้าหมายที่ไม่ถูกต้อง อย่างเช่น จริงๆเงินน่ะมันเป็น equipment เงินมันเป็น ตัวที่ ตัวช่วย ตัวที่ แรงถีบให้เรามีชีวิตที่ ไม่ขาดแคลนหรือมีความสุข ประสบความสำเร็จเงินน่ะ มันควรจะส่งเราไปในชีวิตที่ สมบูรณ์ แต่ปัญหาคือ เราไปคิดว่าชีวิตเนี่ยเราต้องวิ่งไปที่เงิน เราคิดว่าเงินน่ะเป็นปลายทาง แต่จริงๆไม่ใช่ เงินเป็นระหว่างทาง แต่เราก็ต้องหาเงินไงไม่ได้บอกว่าไม่ได้หา ทีนี้ เราอะเวลาจะฝึกให้ตัวเองมีพลังชีวิตนะ เราฝึกจิตเนี่ย เราจะต้องอันดับแรก คลีนก่อน เราต้องล้างกระดานออกไปหมดก่อน ให้กระดานของเราเป็นสีขาวก่อน คือตอนแรกเนี่ยเรามาถึงปั๊บเนี่ยคนที่เป็นโรคเครียดนอนไม่หลับเนี่ยนะโอ้โฮฟุ้งซ่านเต็มที่เลยนะ มันเหมือนเคยเห็นกระดานที่แบบว่ามันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมรสุมผ่านสงครามโลกมาแบบเคยเห็นเปล่าที่มันมีคนเขียนอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยแล้วต้องมานั่งเอาทินเนอร์อะค่อยๆลบๆๆๆๆออกเพื่อให้มันคลีนให้ได้มากที่สุด ซึ่งคนเรามักจะหวังว่าอะไรรู้ไหม อยู่ๆก็ขาวจั๊วะพรึบไปเลย อันนั้นคือเขาซื้อกระดานใหม่ค่ะ นะคะ ไม่ใช่ค่ะ มันต้องค่อยๆทำให้มันจางลง ค่อยๆ take time ใช้เวลา ทีนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของมีสมาธิอย่างเดียว บางคนมีสมาธิแต่ก็ยังเครียด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะสมาธิมันไม่ได้เปลี่ยนวิธีคิดของเรา สมาธิมันทำให้เรานิ่ง มันทำให้เราอาจจะแบบสงบ แต่ไม่ได้เปลี่ยนนิสัยเท่าไร งงไหมสำหรับบางคนสมาธิคือโฟกัสโฟกัสคือการที่เราone at a time อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวเวลาเดียวถูกไหมคะแม้กระทั่งมือปืนที่มีสมาธิ ก็จะยิงแม่นมาก Sharp shooter ใช่ไหมเวลาที่แบบยิงผู้ต้องหาโดยไม่ให้โดนตัวประกัน เขานาทีนั้นน่ะเขาต้องใช้สมาธิสูงมาก ทีนี้มันอยู่ที่ว่าสมาธิมันไปอยู่ในมือใครค่ะ ถ้าสมาธิมันไปอยู่ในมือ มือปืนรับจ้างที่รับฆ่าคน เออเขาก็จะยิงได้แม่นมากเลยเพราะว่าเขามีสมาธิ ดังนั้นเนี่ยสมาธิมันจึงต้องมีคำว่าสัมมาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคือสัมมาสมาธิคือสมาธิที่ทำให้ก่อเกิดนะคะสิ่งดีๆทีนี้บางคนบอกสักแต่ว่ามีสมาธิ เออเรียนหนังสือมีสมาธิแล้ว pressure ตัวเองให้ตัวเองมีสมาธิแล้วตัวเองต้องคิดนั่นคิดนี่ได้มันไม่ใช่สมาธิแบบร่มเย็น เหมือนคำว่านิ่งเนี่ยถ้าใครเคยอ่านในบทความที่ครูเขียนไว้นะเรื่องของโยคะเนี่ยนะเรามีนิ่งส่วนใหญ่เราจะมีนิ่งอยู่2แบบคือนิ่งเกร็งกับนิ่งเย็น นิ่งเกร็งหมายความว่าไงนิ่ง ไม่ขยับ มุ่งมั่นดูสายตาคุณสิมุ่งมั่นนิ่ง กับนิ่งเย็นนิ่งเย็นคือนิ่งที่แบบว่า เหมือนน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา มันจะนิ่งสบายๆมันจะไม่กดดัน นั่นแหละคือสมาธิที่สมาธิที่ดีต่อสุขภาพกายและจิตคือสมาธิที่ไม่ใช่เกิดจากการที่ว่าแกต้องนั่งให้ได้2ชั่วโมงเพราะอีนั่นมันนั่งชั่วโมงครึ่งมันมาเกทับฉัน นึกออกไหม คือมันมีอย่างงี้จริงๆมันมีคนมาเล่าให้ครูฟังว่าเขาไปสถานปฏิบัติธรรมชื่อดังแต่ครูจะไม่เอ่ยว่าที่ไหนเขาบอกว่าเนี่ยคนที่เขาอยู่ก่อนเขาก็จะมาเกทับว่าเธอนั่งได้นานแค่ไหนฉันนั่งได้เท่านี้ นี่ก็กลับบ้านมาคือคนเนี้ยเขาเป็นคนชอบการแข่งขันอยู่แล้วต้นทุนเดิมทีคนนี้ก็เลยกลับบ้านมาก็เลยแบบว่าฉันจะนั่งให้นานกว่าอีนั่นมันที่มันมาเกทับฉัน <chuckles> ไม่เอาลูกแล้วก็การนั่งสมาธิไม่ใช่แค่ความว่างเปล่าอย่างเดียวแต่ว่าเราต้อง ปรับวิธีคิดด้วย เหมือนครูเคยยกตัวอย่างว่าเหมือนเราถูพื้นน่ะทำความสะอาดบ้านไม่ใช่ว่าฝุ่นเรายังไม่ได้กวาดเลยเรายังไม่ได้เอาไม้กวาดกวาดเลยเราเอาผ้าชุบน้ำแล้วถูๆๆทับไปเลยนะเคยเห็นไหมที่แบบบางแห่งที่แม่บ้านบางแห่งไม่รู้รีบไปไหนที่ว่าถูให้พื้นแฉะให้มันลื่นไว้ก่อนแต่สะอาดไหมไม่ได้สะอาดเพราะอะไรไม่ได้กวาดแต่ถูเลย นึกภาพตามเราจะเห็นชัดใช่ไหมไอ้เศษฝุ่นมันก็ยังอยู่ก็แค่เปียกน้ำพอน้ำแห้งมันก็ยังอยู่ ในขณะเดียวกัน การที่เราจะทำสมาธิเนี่ย จิตใจเราเนี่ยเราต้องทำควบคู่กันไป จิตใจเราเนี่ย ต้อง ปรับวิธีคิดก่อน คิดบวกให้ได้ก่อนทีนี้บางคนมีอคติกับการคิดบวกเนี่ยอันนี้เป็นคนที่ครูรักษายากมากที่สุดเลย พอได้ยินคือเขาเป็นคนที่รีบสรุปแล้วรีบตัดสินอะไรเร็วพอได้ยินคำว่าคิดบวกหนูไม่ใช่พวกโลกสวยนี่คะใครบอกเธอว่าโลกสวยคือคิดบวก ถ้าเรายังแยก2คำนี้ไม่ได้เราไม่ต้องไปฝึกจิตอะไรเลยนะคะ คิดบวก คือการคิดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อะไรก็ได้คือคิดไปในทางที่ เห็นโอกาส แม้ว่าในสิ่งนั้นน่ะมันมีทั้งโอกาสและวิกฤตแต่คนคนนั้นมองหาโอกาสมองหาช่องว่างเหมือนเวลาที่เรารู้ว่า บางคนตอนที่โควิดนะคนคิดบวกคือใครมาฟังนะตอนโควิด-19 ร้านค้าปิดหมดเลยสั่งล็อกดาวน์เลยไอ้คนคิดบวกคือคนแรกๆที่คิดว่าเฮ้ยแบบนี้ Delivery ก็น่าจะดีนะ ในเมื่อไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆเขาก็ไม่ให้คนออกจากห้างปิด ไหนๆคนก็ไม่ออกจากบ้านห้างก็ปิดเฮ้ยงั้นฉันทำDelivery ดีกว่านั่นน่ะคือคนคิดบวก ไม่ใช่คนโลกสวย นึกภาพออกยังคนที่โลกสวยคือคนที่ว่าฉันเชื่อว่าวันพรุ่งนี้โควิดคงจะหายแล้วมันคงไม่มีอะไรแล้วล่ะคือโลกสวยมันจะไม่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงแต่คิดบวกเนี่ยคือการที่ มองหาโอกาสทั้งๆที่มันอยู่ในวิกฤตนี่คือการคิดบวกคนบางคนต้องบอกว่าฟังไม่ได้ศัพท์แล้วจับไปกระเดียดคนเหล่านี้คนเขลาแบบนี้มีเยอะมากๆพอเขาต่อต้านพอเขาได้ยินคำว่าคิดบวกปั๊บฮะไอ้พวกทุ่งลาเวนเดอร์ไอ้พวกที่แบบเพ้อเจ้อคุณยังไม่ทันรู้เลยว่าความหมายของคิดบวกมันคืออะไร ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกอะมันต้องมาฝึกเรื่องการคิดบวก นะไม่ใช่เพ้อเจ้อ ไม่ใช่อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์คือการมองเห็นโอกาสนะคะแล้วก็ฝึกในการที่ให้สมองเราอะเลือกสิ่งที่จะเข้ามาในหัวเราต้องเลือกนะ ชีวิตเราจะมีพลังได้ก็ต่อเมื่อเราเอาตัวดูดพลังออกไป ซึ่งเราได้ยินกันบ่อยๆนะในเดี๋ยวนี้ศัพท์คำนี้กำลังฮิตนะไอ้ตัวที่ดูดพลังออกไปจากชีวิตเราคือ toxic ทีนี้ เราก็ต้องมานั่งดูว่าอะไรคือ toxic ครูทำคลิปเรื่อง toxic หลายคลิปมากไปตามดูนะในช่องสีแดงที่มันยาวๆ15นาทีเพราะว่าบางที อันนี้มันจะเป็นคลิปสั้นบางอาจจะเป็นคลิปสั้นนะเพราะว่าแอดมินเอาไปซอยทยอยซอยแล้วก็ออกไปนะคะเป็นคล้ายๆหนังตัวอย่าง ดูอันยาวนะคะเรื่องของ toxic อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราหนัก ไม่มีกำลังใจ รู้สึกท้อรู้สึกเหมือนหดหู่ ความรู้สึกเชิงไปในทางลบ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า toxic ก็ต้องดูว่า toxic แบบไหน เอาออกไปได้ไหม หรืออยู่กับเขาได้ไหม เพราะมันจะเอาทุกคนออกไปไม่ได้ ถ้าเราเห็นว่า คนนั้นก็ toxic คนนี้ก็ toxic ชีวิตเราไม่ต้องไปอยู่ในเกาะขายหัวเราะเลย อยู่ในเกาะอยู่คนเดียวไม่มีใครคบ มันอยู่กับใครไม่ได้เลย ไม่ใช่อย่างนั้น ต้องดูว่า toxic แบบไหนที่มีผลกระทบต่อเรา แล้วถ้าเป็นจะให้ดีที่สุดนะ เราพยายามสร้างเกราะกำบังเราให้สิ่ง บุคคลภายนอกเนี่ยมากระทบเราน้อยที่สุดอะทำยังไงให้เขากระทบเราน้อยที่สุด ทำยังไงเราถึงจะไม่ให้คน toxic นั้นมาทำร้ายเราได้ นี่ไง คลิปครูเนี่ยตามดูเรื่องของศึกษาเรื่องของมนุษย์ ในหลายๆรูปแบบ อย่างเช่นที่ครูพูดถึงบ่อย อีกอันนึงที่บ่อยที่สุดก็คือ Narcissist Narcissist เนี่ยจะเป็นตัวที่เขาอาจจะไม่ได้เลวร้ายเหมือนฆาตกรนะ แต่ว่าเขาเป็นตัว ดูดพลัง drain พลังงานของคนอื่น เขาจะเป็นคนที่หลงตัวเอง คิดว่าตัวเองเก่งมาก ที่ตัวเองนั่นนี่นั่น แล้วเขาก็จะแบบดูถูกดูแคลนกด ด้อยค่าคนอื่นเนี่ย และถ้าเราเนี่ยเป็นเหยื่อ Narcissist โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นสมาชิกในครอบครัว อาจจะเป็นภรรยา สามี หรือเป็นลูก พ่อแม่ลูกอะไรเงี้ย ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็ต้องเรียนรู้ว่าเขาเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นกับคนแบบนี้ เขามีวิธีคิดแบบนี้แบบนี้ เราเรียนรู้ไม่ใช่เพื่อจะตัดสินเขา เพื่อจะว่าเขา แต่เราเรียนรู้เพื่อเราจะเข้าใจเขาว่า อ๋อ โอเค นี่มันเป็นตัวเขา เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด เพราะว่าเวลาเราถูกเขาด้อยค่า เราจะได้ไม่ถูกลดทอนคุณค่าลง นี่ไง คือการทำสมาธิในการทำให้ตัวเองมีพลัง มันไม่ใช่แค่สักแต่ว่ามีสมาธิ เราจะต้องรู้ด้วยว่ามันต้องไปปรับวิธีคิดร่วมกัน ถ้าเรามีสมาธิแต่เรายังมองโลกในแง่ร้าย เราก็จะมองโลกในแง่ร้ายแบบมีสมาธิ งงไหม คือจะมีสมาธิด้วยแล้วก็มองโลกในแง่ร้าย เห็นโลกร้ายชัดกว่าเดิมอีก ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงมีคำว่าสัมมาสมาธิ ดังนั้นเราต้องทำจิตให้เป็นอะไรก่อน เป็นสัมมาก่อน ถ้าเป็นสัมมาแล้วเราค่อยมาทำสมาธิ ถ้าคนไม่รู้จักเริ่มจากทำสมาธิ โอ้โห ไม่เคยทำ บางคนไม่กล้าหลับตา เพราะอะไรป่ะ กลัวฟุ้งซ่าน เพราะจิตมันฟุ้งซ่านและคิดทางลบมาด้วยความเคยชิน ครูก็แนะนำให้เรียนโยคะเนี่ย หลายคนที่เรียนโยคะกับครูเนี่ย แค่ฝึกให้กายกับจิตมันสัมพันธ์กันก่อน ให้รู้ว่ามือวางตรงไหน กล้ามเนื้อ ยืดแล้วท่านี้ได้อะไร เลือดไปเลี้ยงตรงไหน รู้สึกอุ่นตรงนั้นตรงนี้ ให้จิตและกายอยู่ด้วยกันก่อน เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยๆพัฒนาไปสู่การนั่งสมาธิอีกทีหนึ่ง แต่อย่างที่บอกว่าสมาธิเป็นแค่ part หนึ่ง การมองโลกเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเรามองโลกในแง่ร้าย ต่อให้เรานั่งสมาธิ เราก็ยังมองโลกในแง่ร้าย ถูกไหมคะ ต้องฝึก มุมมองทัศนคติทุกอย่างเลย เมื่อทุกอย่างมันเข้าที่เข้าล็อกบวกกับออกกำลังกายด้วยนะ ให้เลือดลมสูบฉีดให้มีความสดชื่นกระปรี้กระเป๋าชีวิตจะดีขึ้น ไม่ว่าใครจะรักเราไม่รักเราไม่ว่าสิ่งแวดล้อมเราจะเป็นยังไง โลกภายในเราจะดีขึ้นทั้งระบบเลยนั้นถ้าใครที่อยากมีโลกภายในที่ดีขึ้น แล้วรู้สึกว่าไม่อยากไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะคะ แอดไลน์มาจองเวลากับครูให้เป็นที่ปรึกษาได้ที่ 0897456111 จ้ะ